พี่ปอนพี่ปอนนี่
ครับ มาเลย
ฮิวถามพี่ปอนหรือว่าจะถามพี่ปอนก็ได้
เออฮิวถามหรือท้า
ถามเลยท้า
ถามดีกว่าพี่
ครับ
ถามว่า มาวันเนี้ยแล้วมาเจอกันอย่างเงี้ยพี่รู้สึกไงบ้าง
รู้สึก
กับทุกคนกับทุกคน
เจอทุกคนเจอทุกคน
มันเหมือนกับมันกำลังใหม่อยู่อะมันตื่นเต้นอยู่ มันยังไม่ได้ละลายพฤติกรรมเหมือนกับ ยังไม่ได้ทำกิจกรรมหรือไปเที่ยวด้วยกันมา มันก็เลยแบบ ยังไม่ได้สนิทกันอะไรมาก แต่ว่าเป็นคนง่ายๆอยู่แล้วไงก็ได้
โอเค
ไม่ได้ซีเรียส
มุนมุนติ้วติ้วติ้ว โอ้ย
ใคร
เอาล่ะมาเร็ว พี่ปอน
ครับ
ถามหรือท้า
จะถาม
หมอมิกกี้ค่ะ
จะถามอยู่แล้วเมื่อกี้ อยากถามว่า รู้สึกไงบ้างที่มาวันเนี้ยที่มาเจอวันเนี้ย
หมายถึง
พี่อะ ที่เจอพี่เนี่ย
ก็รู้สึกว่า เออ ถ้ามาก็น่าจะมาตั้งแต่เมื่อวานอะ ไม่พอมาวันนี้แล้วมาทำไมอะไรเงี้ย
แปลว่าวันนี้ไม่อยากให้มา
เออมาก็ดีอะไรเงี้ยแต่ก็แบบ ก็คาดหวังว่าแบบมาตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อตอนกลางคืนอะ วันเกิดจริงๆคือเมื่อวานใช่ไหมเพื่อนๆเขาก็มา happy birthday กัน เออ พอ มาแล้วรอบนึงนะ แล้วประมาณเที่ยงคืน พี่ตั้มก็ยังมา happy birthday อีกรอบนึงเลย ซึ่งแบบตอนนั้นอะ เที่ยงคืนอะมาเคาะห้องอะไรเงี้ยซึ่งเราก็คิดว่า เซอร์ไพรส์ คาดหวังว่าแบบ มันต้องมา on time อะ in time อะ
ซึ่งพี่อยู่มาเก๊า
เปิดมาก็เป็นพี่ตั้ม ก็เลยแบบ ช่างมันเถอะ
จริงๆพี่รู้ว่าวันเกิดเราตั้งแต่ตอนที่เราเช็คพี่ออกมาแล้ว แล้วพี่ก็พยายามคุยกับทีมงานว่าพี่ติดธุระจริงๆถ้าสมมุติจะต้องไปถ่ายแบบเรียลลิตี้กันแล้วพี่ก็ขอเขาว่าขอไปได้ไหมหลังจากกลับมาจากมาเก๊า ซึ่งมันได้วันนี้ พี่พยายามแล้วแล้วพี่ก็พยายามที่จะปิดความลับทุกอย่างไม่บอกว่าพี่จะมา เพราะคิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีน่าจะเซอร์ไพรส์ที่สุดในหลายเหตุผล ทั้งที่เที่ยงคืนพี่ก็อยากจะโทรมาแทบตายพี่ก็ไม่อยากโทรยังไม่อยากโทร แค่นั้นเอง แต่ก็ส่งเป็นข้อความไปนิดหน่อย ก็ขอโทษครับ ที่ไม่ได้มาเมื่อวาน
หยุดหยุดละหยุด
ถ้ามาแต่เมื่อวานอ่ะ มันก็ได้รู้เลยว่าเออ แต่พอมันผ่านไปผ่านไปแล้วกับอีคนอี
อีตำวัดเนี่ย
มันเลยรู้สึกว่า มัน
ใช่ใช่
และประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ
เขาได้เข้าเข็ม
และประเด็นคือวิกกี้ก็โทษคนอื่นอยู่ดี
ไม่แกแล้ววันเดียวมันความสัมพันธ์ทั้งหมดที่คุยกันมากับวันวันเดียวนี่มันเปลี่ยนได้ขนาดนี้เลยเหรอ
มันไม่ได้เกี่ยวกับวันหรือไม่วันเว้ยมันเกี่ยวกับเสียหน้าเว้ยเข้าใจป่ะมันเกี่ยวกับการที่รถไฟชนกัน
แล้วอะแล้วอยู่แบบมีคนเอาประตูมาปิดปึ้ง
ใช่
พี่เวลาพี่ไปอ่ะพี่ลันลาแล้วแล้วฉันเจอคนที่ใช่เขาก็ใช่
ไม่รู้ใช่หรือไม่ใช่ด้วยนะเจมแต่ฉันดัน flirt ไปแล้วอะ
ถูก feel นี้เลยแล้ววันหนึ่งอ่ะคนของพี่ที่เคยคุยเขากลับมาพี่ทำไงอึดอัดนุ้ย
ใช่แต่การแก้ปัญหาของการกระอักกระอ่วนเนี่ยมัน
ก็นี่ไงเพจมาที่พี่อ๋องพูดอ่ะเขาโยนความผิดให้สิ่ง
เขาให้คนเขาตั้งแต่เราดูมาเนี้ย3 EP เนี้ยเขายังไม่โทษตัวเองเลยสักครั้งเลยนะถ้าทั้งที่จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องหาใครผิดก็ได้อ่ะ
ใช่
ถูก
เกตใช่
ถูก